วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อำเภออมก๋อยณที่ว่าการอำเภออมก๋อยณจังหวัดเชียงใหม่นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานประชุมขับเคลื่อนโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างมีส่วนร่วมภายใต้บริบทของพื้นที่โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งเทศบาลนครเทศบาลตำบลอบตรวม หนึ่งร้อยสี่ แห่งเข้าร่วมประชุมผ่านทางระบบออนไลน์ โดยจังหวัดเชียงใหม่มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับการถ่ายโอนภารกิจไฟป่ารวมจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม แห่งโดยก่อนหน้านี้มี อปท.ที่ได้รับเงินอุดหนุนสำหรับภารกิจป้องกันและควบคุมไฟป่าขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไปแล้ว สิบเก้า แห่งเป็นเงินกว่า ยี่สิบสี่จุดแปดสอง ล้านบาท และในวันนี้จังหวัดเชียงใหม่ได้รับการจัดสรรงบประมาณงบกลางเพื่อที่จะสนับสนุนในภารกิจการป้องกันและแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเชียงใหม่ในส่วนที่เหลืออีกจำนวน หนึ่งร้อยสี่ แห่งครอบคลุม ยี่สิบสาม อำเภอรวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า หกสิบสามจุดแปดสี่ ล้านบาท ซึ่งได้มีการจัดสรรลงไปให้กับอปท.ทั้ง หนึ่งร้อยสี่ แห่งแล้วในวันนี้ สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกแปด สำหรับเงินงบกลางที่ได้จัดสรรไปให้กับ อปท.ทั้ง หนึ่งร้อยสี่ แห่งนั้นจะนำไปแบ่งใช้ในภารกิจหลักสองส่วนคือใช้ในภารกิจป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่ของแต่ละท้องถิ่นอาทิจัดฝึกอบรมอาสาสมัครท้องถิ่นควบคุมไฟป่าการจัดชุดเฝ้าระวังลาดตระเวนและดับไฟป่าในพื้นที่ที่เสี่ยงต่อการเกิดไฟป่ารวมถึงเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงให้กับเจ้าหน้าที่และค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในการเดินทาง ส่วนอีกภารกิจคือสำหรับเป็นงบประมาณจัดซื้อเครื่องเป่าลมจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เครื่อง โดยมีห้วงระยะเวลาดำเนินการ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหรือระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ทั้งนี้นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้มอบนโยบายในการดำเนินงานให้ดับอปท.ทุกแห่งว่าจังหวัดมีความห่วงใยและตั้งใจที่จะช่วยให้ทุกอปท.มีอุปกรณ์มีงบประมาณในการดำเนินงานขับเคลื่อนแก้ปัญหาไฟป่าให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยขอให้ทุกอปท.บริหารจัดการประมาณที่ได้รับไปใช้อย่างถูกระเบียบตรงไปตรงมาและเกิดประโยชน์สูงสุดพร้อมทั้งขอความร่วมมือทุกพื้นที่งดการเผาในช่วงนี้และจัดหาทางเลือกอื่นให้กับพี่น้องประชาชนบริหารจัดการเชื้อเพลิงแทนการเผาและหากพื้นที่ใดเกิดจุดความร้อนเกิดขึ้นขอให้บูรณาการช่วยกันดับไฟให้ได้ภายในหนึ่ง วัน
เอ
ค่ะ
น้องการเชิญ
ค่ะ ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของการดูแลปกป้องรักษาป่าชุมชนในพื้นที่อำเภออมก๋อยนะคะ
ครับ
ค่ะพื้นที่อมก๋อยมีพื้นที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนกว่าไร่ค่ะท่านผู้ว่าคะตอนนี้มีเก้าสิบห้าชุมชนค่ะอ่าเขียวตรงนี้นะคะค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
ตรงนี้เราอยู่จุดสีแดงค่ะ อ่าค่ะ
นี่นะ อำเภออยู่ตรงไหน
อ่า
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวครับ
ค่ะ
โอ้พื้นที่ใหญ่เนาะ
ค่ะ เรามีเป้าหมายที่จะดำเนินการป่าชุมชนหนึ่งป่าชุมชนหนึ่งหมู่บ้านนะคะท่านผู้ว่าคะตอนนี้เราดำเนินการไปแล้วห้าสิบสี่ค่ะร่วมกับสำนักหนึ่งนะคะค่ะกิจการป่าชุมชนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่จะเป็นป่าชุมชนที่เรากำลังดำเนินการนะคะก็คือชุมชนบ้านโป่งเป็นกระเพาะ
ทำยังไงที่จะย่อยไอ้พวกเนี้ยเนาะ ใช่ไหมครับ
ปริมาณเชื้อเพลิงในป่าชุมชน สร้างรายได้สู่ชุมชน และเปลี่ยนของเสียให้มีมูลค่าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งกระบวนการตรงนี้มีหลักคิด
บางคนคิดว่า เราเอาไม้เล็กๆเนี่ยทิ่มใบไม้เนี่ยเมื่อไหร่มันจะหมด ก็อย่าไปคิดอย่างนั้นเลย คนละไม้คนละมือมันต้องลดลงแล้วก็อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่เขาใช้ วิธีเอาใบไม้เนี่ยไปทำประโยชน์ แทนการเผานะครับ บางพื้นที่ก็ไม่ได้ใช้วิธีนี้ก็ใช้วิธี เอาไป ทำปุ๋ยหรือทำวิธีอื่นอะไรเงี้ยอันนี้เป็นหนึ่งในวิธีนั้นนะครับไม่ได้ใช้วิธีนี้ทั้งหมดนะครับ อ้าว ฝึกลูกหลานให้รู้จักการใช้ประโยชน์จากใบไม้ครับ
มาเตะปะดังเข้าในกัน มาเตะปะดังเข้าในกันตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องน้ำมนต์คนใดนะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือแลกเบอร์มือถือปะและปะแลนถ้าอยากเป็นแฟนแล้วอายนั้นมันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกัน
มันสนหรือเปล่า
หากตัวเปิงใจอาเนามาเป็นแฟนกัน
สิงห์หนึ่งเรียกแม่แจ่ม
แม่แจ่มวสอง
วันนี้มีจุดความร้อนไหม Hotspot ที่แม่แจ่มเป็นไง
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มี สถานการณ์แม่แจ่ม โดยรวม ในช่วงห้วงสัปดาห์ที่ผ่านมายังไม่ปรากฏจุด hotspot เมื่อคืนเวลาประมาณ ตีสองได้พบจุดความร้อน จิตอาสาชาวบ้านเข้าไปทำการควบคุมและสามารถดับไฟได้เวลา ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ น.ในวันนี้ไม่มีจุด hotspot เพื่อโปรดทราบ
ดีมาก ควบคุมการเผา หยุดได้เป็นหยุด ถ้าเกิด hotspot ดับให้ได้ภายในหนึ่งวัน
รับทราบ หกสิบหนึ่ง
อ้าวทุกอำเภอถือปฏิบัติตรงกันนะดับให้ได้ภายในหนึ่งวันลดการเผาลดฝุ่นควัน
แม่แจ่มรับทราบ หกสิบหนึ่ง